โรงเรียนบ้านห้วยหัน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต1เริ่มเปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2515 ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนห้องเรียน 11 ห้องเรียน ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 180 คน ผู้บริหารสถานศึกษา นายหาญศึกภารหัน ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยหัน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดจำนวน 19 คน โรงเรียนบ้านห้วยหัน ขอนำเสนอการดำเนินงานตามองค์ประกอบการนิเทศติดตามความพร้อมการเปิดภาคเรียนปีการศึกษา 2567 ตามองค์ประกอบการประเมินทั้ง 5 ด้าน 36 ตัวชี้วัด ด้านที่ 1 ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน อาคารเรียนและอาคารประกอบมั่นคงแข็งแรง มีความปลอดภัย เพียงพอต่อการใช้งาน มีพื้นที่ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สะอาด สะดวก สาธารณูปโภค ระบบไฟฟ้า และอินเทอร์เน็ต มีการตรวจสอบคุณภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีแหล่งเรียนรู้ที่สนับสนุนศักยภาพนักเรียน ห้องปฏิบัติการ เช่น ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ และห้องวิทยาศาสตร์ เป็นต้น มีอุปกรณ์การสอนเพียงพอสำหรับนักเรียน ตลอดจนสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย สนับสนุนศักยภาพของนักเรียนอย่างหลากหลาย มีการจัดทำแผนซ้อมเผชิญเหตุ ระบบความปลอดภัยตามมาตรฐาน เช่น กล้องวงจรปิด สัญญาณเตือนภัย และอุปกรณ์ดับเพลิง ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารมีรูปแบบการบริหารงานให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ตามนโยบาย กล้าคิด กล้าตัดสินใจ วิเคราะห์สภาพปัญหา และแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบเพื่อประโยชน์ทางราชการ มีภาวะผู้นำรอบด้านทางวิชาการ มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดผล และนิเทศติดตาม ร่วมกับชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีทักษะด้านภาษาอังกฤษ สามารถสื่อสารได้อย่างมั่นใจ ประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ครูผู้สอนพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ประชุมสัมมนาอย่างต่อเนื่องเป็นระบบในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ นำความรู้ทักษะและเจตคติที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาปรับปรุงพัฒนาต่อยอด ประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ สามารถได้รับการยกย่องชมเชย หรือได้รับรางวัล ครูผู้สอนมีการสร้างสื่อนวัตกรรม การสอนวิจัย และพัฒนาหาคุณภาพเครื่องมือ นำไปสู่การเผยแพร่นวัตกรรมการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้งานได้จริง โดยใช้กระบวนการ Active Learning มีการบริหารการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นให้นักเรียนสามารถศึกษาได้ทุกที่ทุกเวลา มีกระบวนการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลาย เน้นการใช้กระบวนการวิจัยในการพัฒนานักเรียนและนวัตกรรมการสอน ครูผู้สอนพัฒนาทักษะด้านภาษาอังกฤษ หรือพัฒนาทักษะด้านความถนัดและความสนใจ เพื่อใช้ในการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยม และมั่นใจเชี่ยวชาญในการสอน ครูผู้สอนปฏิบัติงานตามข้อตกลงการพัฒนางาน PA ได้ผลผ่านการประเมินตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดในทุกมาตรฐาน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีแนวทางการปฏิบัติงานตามนโยบายครอบคลุมโครงสร้างการบริหารงาน 4 ฝ่าย มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับจุดเน้นความต้องการนำไปใช้เพื่อพัฒนานักเรียน มีแผนการจัดการเรียนรู้และแผนเผชิญเหตุความปลอดภัย ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รวมถึงการพัฒนาทักษะบุคลากรที่ส่งเสริมความก้าวหน้าทางวิชาชีพในศตวรรษที่ 21 สถานศึกษามีแผนการใช้จ่ายงบประมาณในการตรวจสอบและสนับสนุนการบริหารงานงบประมาณอย่างต่อเนื่อง จัดระบบสารสนเทศเพื่อการศึกษา มีการส่งเสริมเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ และมีดิจิทัลที่ทันสมัยหลากหลาย โดยมีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ มีการประชาสัมพันธ์เชิงรุกเข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมาย และการจัดระบบประกันคุณภาพที่ได้รับรองมาตรฐานในการศึกษา โดยผู้บริหารมีโครงสร้างการบริหารงานในรูปแบบห้วยหันโมเดล ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพครู และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ครอบคลุมผู้เรียนรอบด้าน สถานศึกษามีหลักสูตร สอดคล้องตามมาตรฐานและตัวชี้วัด ครอบคลุมผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุกร่วมกับเทคโนโลยี สร้างบรรยากาศชั้นเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีความสุข สถานศึกษามีการประเมินการเรียนรู้ผู้เรียนอย่างหลากหลาย เน้นการมีส่วนร่วมระหว่างผู้เรียนกับผู้ปกครอง ปรับปรุงพัฒนาการเรียนรู้ สะท้อนความคิด เสริมสร้างห้องเรียนคุณภาพสู่ความเป็นเลิศ ผ่านกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่เน้น 1 ห้องเรียน 1 นวัตกรรม ด้านที่ 5 ด้านผู้เรียน สถานศึกษามีแนวทางการเตรียมความพร้อมในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน RT NT และ O-NET มีการจัดทำแผนยกระดับคุณภาพผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของนักเรียนตามหลักสูตรและมีการประเมินพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ การคิดขั้นสูง และการสร้างนวัตกรรมใช้เทคโนโลยี สถานศึกษามีการประเมินคุณลักษณะและค่านิยมที่ดี มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย รวมถึงมีสุขภาพทางร่างกาย สุขภาพจิตใจ และมีจิตสาธารณะช่วยเหลือสังคม สถานศึกษามีการติดตามและจัดทำสารสนเทศนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาต่อและออกกลางคัน รวมถึงการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถด้านทักษะวิชาการ ด้านกีฬา และความสามารถพิเศษด้านอื่น ๆ ได้แสดงออกจนได้รับรางวัล นอกจากนั้นสถานศึกษายังมีการดำเนินโครงการส่งเสริมอาชีพ ร้านกาแฟเด็กน้อย และร้านเบเกอรี่เด็กน้อย ที่สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้รับการเผยแพร่เป็นที่รู้จักแก่บุคคลทั่วไป